พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆ กับผมพงศธรลีลาประชากุลทาง YouTube EDGEinvest ในรายการ Around the Globe เอ ไอ เปลี่ยนโลกสร้างความฮือฮาให้กับโลกของการลงทุนไม่พอนะครับ ตอนนี้มันแผ่ซ่านไปทุกครัวเรือน ใครๆก็ต่างพูดกันนะครับว่า ChatGPT ChatGPT นี้จะมีบทบาทแล้วมาเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์เราอย่างไรบ้าง วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ พงศธรลีลาประชากุล เป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามแล้วก็ละสายตาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการมาเยือนของ ChatGPT นี้มันได้สั่นคลอนถึงแนวคิดไปจนถึงพฤติกรรมของมนุษย์เราในหลาย ๆ ทางเลยนะครับ ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญหลังจากนี้ ประเด็นแรกที่จะเปิดในสัปดาห์นี้นะครับคุณรู้หรือไม่ Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดของบริษัท Alphabet หรือว่า Google นะครับ ที่ทำหน้าที่ของการ Search และกิน Market Share เนี่ยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนี้ หายไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนี่คือเกือบ หก ล้านล้านบาทนะครับ และถ้าเกิดเทียบกับมูลค่าตลาดของดัชนี Set Index แล้วเองเนี่ยคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดัชนี Set บ้านเราเนี่ยครับ แต่ในทางตรงกันข้ามบริษัท Microsoft นะครับ Market Cap ของเขาขึ้นเรื่อยๆสวนทางกับการที่หุ้น Alphabet หรือว่า Google นั้นปรับตัวลง และณตอนนี้ส่วนต่างของมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ระหว่าง Microsoft กับ Alphabet นี้ทางเกินกว่า แปดแสนล้านเหรียญแล้วนะครับ จากก่อนหน้าเองเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าแสน หกแสนล้านเหรียญที่มาที่ไป ดังนี้เลยนะครับ ลำดับเวลาที่สำคัญนะครับที่เราจะมาคุยกันขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว บริษัท OpenAI นะครับ คนที่ทำหน้าที่ให้บริการ ChatGPT นี้ได้ launch service นี้มาให้กับสาธารณชน กลายเป็นว่า service ตัวนี้ฮอตมากๆนะครับ ฮอตขนาดที่ว่าณตอนนี้มีผู้ใช้บริการเฉลี่ยต่อวันเนี่ยทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ ว้าวเลยใช่ไหมครับ แล้วเป็นการทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคนเนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นเองนะครับ เร็วกว่า TikTok เร็วกว่า Twitter เร็วกว่า Facebook เร็วกว่าทุกสำนักแพลตฟอร์มที่เคยมีกันมาเนี่ยครับ มันสร้างความฮือฮามาก ๆ เลยครับ เพราะไม่เคยเจอดิจิทัลแพลตฟอร์มการให้บริการแบบนี้ที่มีคนมาใช้บริการเติบโตเร็วขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับว่า ChatGPT คืออะไรนะครับสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ผมขออธิบายสั้นๆก็คือว่ามันคือเว็บไซต์ธรรมดาเนี่ยครับ แต่มันสามารถคุยกับเราได้ โดยมีการโต้ตอบแบบชาญฉลาดนะครับ อยากให้มันเขียนบทความ อยากให้มันตอบคำถามอะไรบางอย่างที่ลึกหน่อย ซับซ้อนหน่อย ให้ความจริง พูดคุยกันทำได้เหมือนกับเป็นเพื่อนเราเลยเนี่ยครับ แต่ข้อจำกัดของ ChatGPT ที่มีการ launch ออกมานี้ มีข้อมูลที่อัปเดตอยู่ในตลาดโลกออนไลน์เองเนี่ยถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้อัปเดตจนถึงปัจจุบัน แต่ที่แน่ๆต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามในหลาย ๆ มุม ซึ่งการมาเยือนของ ChatGPT นี้นะครับได้สร้างโอกาสและความปั่นป่วนเนี่ยในหลาย ๆ มุมมาก ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะครับ คือนักเรียนเองเนี่ยอยากจะเขียนเรียงความก่อนหน้านี้ก็ต้อง ค่อยค่อยนึก ค่อยๆเขียนไปทีละคำทีละประโยคใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าเราส่งคำสั่งผ่าน ChatGPT เนี่ยครับ โดยมีการระบุข้อความคำสั่งแบบเฉพาะเจาะจงหน่อย คำตอบของการเขียนเรียงความนี่คือออกมาสละสวยสวยงามกันหมดเลยนะครับ อาจารย์ตอนนี้ยังตรวจไม่เจอนะครับ <laughs> ว่าอันไหนคือเขียนด้วยคน อันไหนเขียนด้วย ChatGPT เท่านั้นไม่พอนะครับ มีการ report ออกมาว่า ChatGPT นี้ฉลาดขนาดที่ว่าสามารถสอบสัมภาษณ์บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ผ่านถึงเลเวลสามเลเวลสี่ด้วยซ้ำไป สอบกฎหมายต่างๆ ก็ผ่านด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยครับด้วยองค์ความรู้ในอินเทอร์เน็ตมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้มนุษย์เราอาจจะมีคู่แข่งรายใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์ก็เป็นได้นะครับ แน่นอน นอกเหนือจากที่เป็นแพลตฟอร์มที่ hot hit so hot right now ณตอนนี้นะครับ ข่าวที่สำคัญคือวันที่ สิบ มกราคมปีนี้นะครับ Microsoft ประกาศทุ่มเม็ดเงินจำนวน หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับบริษัท OpenAI เพื่อจะเอา Service ตัว ChatGPT นี้เข้ามาฝังอยู่กับ Service ของ Microsoft แบบทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Search เรื่องของ Office ที่เราใช้กัน Microsoft Word Excel PowerPoint ไปจนถึงการประชุมออนไลน์อย่างเช่น Teams และที่ขาดไม่ได้นะครับ อันนี้คือเพชรของ Microsoft เลย Cloud Service ของเขาเนี่ยครับ เอามาฝังทุกรูปแบบเนี่ยครับ แล้วจะมา bundle กันเพื่อทำ service ของ Microsoft ให้มันดียิ่งขึ้นไป ข่าวนี้จริง ๆ แล้วอาจจะดูเหมือนว่าใหม่ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้ว Microsoft มีแผนเตรียมการ แล้วมองเล็งเห็นถึงการเอา เอ ไอ มาใช้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยมานานระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด Microsoft ได้ประกาศเข้าซื้อ GitHub มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ ถามว่า GitHub คืออะไร เป็นบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางแพลตฟอร์มของคนที่เขียนโปรแกรมเนี่ยครับ มันดียังไงนะครับ มันสามารถ track change ได้ ให้คนเข้ามาแชร์ได้ เป็น Open Source ที่ดีอันหนึ่ง ใครก็ตามที่อยากจะเขียนโค้ดเก่งๆเองเนี่ย แล้วก็มาใช้ service ตัวนี้ เชื่อว่าจะตอบโจทย์นะครับ เป็นอะไรที่เป็นคู่หูของคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์มากๆ ซึ่งตามมาด้วยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ Microsoft ตัดสินใจหยอดเงินลงไป หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐให้กับบริษัท OpenAI ชื่อนี้เริ่มมาแล้วนะครับ ณ ตอนนั้นเองเนี่ยก็คือประกาศขึ้นมาเพราะเล็งเห็นนะครับว่าจะเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ให้กับผลิตภัณฑ์และการบริการของบริษัท Microsoft และเชื่อว่า OpenAI นี้น่าจะตอบโจทย์ กลายเป็นว่าไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ เริ่มเห็นการประยุกต์ต่างๆ โดยใช้ เอ ไอ Service คล้ายๆกับ ChatGPT เนี่ยเข้ามา blend กับ GitHub นะครับที่เป็นคู่หูของโปรแกรมเมอร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางบริษัท Microsoft หรือว่า GitHub เนี่ยครับประกาศ service อันนึงเรียกว่า Copilot นะครับ อันนี้คุ้นๆไหมครับสำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ก็คงคุ้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็คงงงใช่ไหม Copilot ถ้าแปลตรงๆก็คือผู้ช่วยนักบินเนี่ยครับทำหน้าที่ก็คือคนเขียนโปรแกรมเมอร์เองเนี่ยบางทีก็จำภาษาการเขียนโค้ดไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยครับถ้ามีผู้ช่วยก็คงดีมากไม่น้อย เอา เอ ไอ ตัวนี้นะครับจาก GitHub เองเนี่ยสามารถที่จะเขียนโค้ดคู่ไปกับเรา และบางครั้งเองเนี่ยแค่ตั้งชื่อโค้ดมาเนี่ยครับตัว GitHub Copilot เองเนี่ยสามารถเขียนโค้ดตั้งแต่ต้นจนจบได้ทันทีเหลือให้เราเพียงแค่ตรวจเนี่ยครับแล้วก็มีการ launch service ตัวนี้มาให้กับประชาชนทั่วไป ตอนช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง แต่คิดตังค์ด้วยนะครับ คิดเป็น subscription service ประมาณ สิบ เหรียญต่อเดือน เห็นไหมครับว่า Microsoft เองเนี่ยจริงๆ เขาเตรียมแผนมานานมากเลยนะครับ กับการเอา เอ ไอ เข้ามาใช้เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์และการบริการของเขา และถ้าถอยไปไม่นานมานี้เองเนี่ยครับ จุดที่เป็นตัวหัวเลี้ยวหัวต่อทำให้ performance ของหุ้น Microsoft กับ Google มันฉีกกันเนี่ยคือวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับสองบริษัทนี้ต่างมี press conference กันนะครับ คือการแถลง demo นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทที่มีความเป็น เอ ไอ และสามารถเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์และการบริการได้หลาย ๆ มุมนะครับ จุดหนักก็คือว่าบริษัท Alphabet หรือว่า Google นะครับมีการให้ press event และ demo หรือสาธิตวิธีการใช้งานออกมาเองเนี่ยแป๊กเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคำถามที่เขาเข้าไปถาม เอ ไอ Service คล้าย ๆ กับ ChatGPT ของเขาหรือว่า Bard เนี่ยครับที่มีการ launch ออกมา ถามง่าย ๆ นะครับว่าคุณสามารถที่จะอธิบายความพิเศษของกล้องโทรทรรศน์เจมส์เว็บให้กับเด็ก เก้า ขวบอย่างไรได้บ้าง สิ่งที่ทาง Bard ของ Alphabet Google ตอบมาผิดนะครับ ก็คือภาพถ่ายดาวเคราะห์ที่อยู่นอก Solar System ของเรานี้ มันมาจากเจมส์เว็บเนี่ยครับ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันมาจากกล้องโทรทรรศน์ของอีกตัวหนึ่ง ซึ่งพอตอบออกมาผิดปุ๊บเองเนี่ยนักลงทุนทั่วไปนี่คือลงโทษหุ้น Google หนักมากๆนะครับ นี่คือเป็นที่มาเลยว่าทำไม Google เองเนี่ยถึงมี Market Cap หายไปแป๊บเดียวเองเนี่ยในช่วงวันที่ แปด และวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เกือบ สองแสนล้านเหรียญ นอกจากนั้นไม่พอนะครับไอตัว Press Conference อันนี้ของ Google เองเนี่ยมันตะกุกตะกัก แล้วก็ติดข้องติดขัดเยอะมาก มีช่วงหนึ่งของอีเวนท์ที่น่าสงสารมากเลยนะครับ นางอลิซาเบธรีดเป็น วี พี Engineering ของบริษัท Alphabet Google เนี่ยครับ ออกมาต้องการจะสาธิตวิธีการ Search โดยใช้ภาพนะครับ สุดท้ายหามือถือที่ต้องการจะเอามาสาธิตเนี่ยไม่เจอนะครับ แปลวจริง ๆ ประเด็นถัดมาที่จะคุยกันนะครับ ตอนนี้ Google เต้นหนักเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทาง Microsoft กับ OpenAI ประกาศจับมือกันด้วยเม็ดเงินมูลค่า หมื่น ล้านเหรียญนี้ มีการออกอีเมล ถึงผู้บริหารและบอร์ดระดับสูง ว่านี้คือสัญญาณเตือนที่อันตรายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้สอดคล้องกันกับการให้สัมภาษณ์ของ ซี อี โอ บริษัท Microsoft หรือสัตยา นาเทล่าเนี่ยครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ช่วงนี้นี่คือรัวๆ และถี่ๆ มากนะครับ ทุกสำนักไปหมดนะครับ แต่คำพูดเด็ดของทาง ซี อี โอ Microsoft นี้อยู่ในช่วงของการสัมภาษณ์กับ The Verge นะครับ ผมขออนุญาตแปะคลิปให้ดูไวๆ ดังนี้นะครับ
That with our innovation, um, they will definitely want to come out and show that they can dance. And I want people to know that we made them dance. And I think that'll be a great day.
สรุปไวๆก็คือว่าทาง ซี อี โอ Microsoft อยากจะให้ Google เต้นเนี่ยครับ เต้นแล้วเต้นอีกนะครับ และอยากจะให้ประชาชนทั่วโลกเนี่ยรู้ด้วยว่าเราอะทำให้เขาเต้น เพราะอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ Alphabet Google ครองตลาดเรื่องของ Search เองเนี่ยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้า Microsoft สามารถเข้าไปแจมแจมแซมแซมได้ กิน Market Share เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเนี่ยครับ รายได้ก็จะเข้ามาประมาณ หนึ่ง จนถึง สองพัน ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถ้าสามารถเก็บค่าโฆษณาได้ เห็นไหมล่ะครับ ถ้าดูง่ายๆแบบนี้ปุ๊บเองเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่า Google เนี่ยอยู่ในทางที่ดูเหมือนจะมีแต่เสีย Microsoft ดูเหมือนจะมีทางที่มีแต่ได้ โหจริงๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่พิเศษนะครับของดีลระหว่าง Microsoft ที่ทำกับ OpenAI เพื่อเอา ChatGPT เข้ามาฝังอยู่ในการให้บริการของ Microsoft นี้ ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เริ่มแรกตอนนี้ demo ออกมาแล้ว เอา ChatGPT เข้ามาอยู่กับ Bing นะครับ Bing คือ Search Engine ของทาง Microsoft ที่ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ Bing แตกต่าง และตอนนี้ดูน่าสนใจก็คือมี ChatGPT เนี่ยครับ ChatGPT อันนี้ที่เอามาอยู่ใน Bing จะแตกต่างจาก ChatGPT ที่อยู่ในเว็บไซต์ของ ChatGPT นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ ChatGPT จะเอามาให้เรานั้นจะเป็นข้อมูล Real Time อัปเดตล่าสุดตลอดเวลา แค่ฟังแค่นี้ก็ว้าวแล้วใช่ไหมครับ มันจะไม่เหมือนกับ ChatGPT ทั่วไปนะครับ ที่ข้อมูลมันจะจบที่สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นไม่พอ มันมีฟีเจอร์อะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบราคาสินค้าที่เราต้องการจะซื้อ และสามารถ recommend ได้ด้วยว่าถ้าเรามีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงนอกเหนือจากเรื่องของราคา เท่านั้นไม่พอนะครับ มันสามารถช่วยเราในหลายๆมุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรุปบทความ การเปรียบเทียบบทความเหล่านั้น สิ่งที่อู้หูและอ้าหามากๆ ตอนที่ demo กันวันนั้นแข่งกันกับ Alphabet Google นะครับ ที่ผมเล่าไปคือ Google Flop ใช่ไหมครับ Microsoft นี่คือเท่มากเลยครับ เพราะเขาเตรียมการมาอย่างดี มีการเปรียบเทียบงบการเงินของบริษัท Gap ที่ทำ Retail กับ Lululemon นะครับ โดยสรุปออกมาจาก พี ดี เอฟ ของงบการเงินบริษัท Gap แล้วไปดึงงบการเงินของบริษัท Lululemon ที่ทำเสื้อผ้ากีฬาโยคะสวยๆเองเนี่ยมาเทียบกันให้เราแบบที่เราพิมพ์เข้าไปใน prompt ง่ายๆไวๆเนี่ยครับดูดีและดูเทพใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าข้อมูลที่ทาง Microsoft Demo สาธิตออกมานี้เปรียบเทียบงบการเงินของ Gap กับ Lululemon นั้น ซี เอ็น บี ซี ไปเจอมาว่าไม่ถูกต้องหลายมุมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอด Margin นี้อยู่ดีก็อุปโลกขึ้นมานะครับ ยอด Inventory ของ Lululemon ก็ผิดไปด้วย นี่คือแค่ยกตัวอย่างนะครับ แต่ตลาดกลับกลายเป็นมองข้ามนะครับ ไม่ได้ลงโทษหุ้น Microsoft เหมือนที่ลงโทษหุ้นบริษัท Alphabet Google นะครับ ก็อาจจะมองว่าโอ้โหแหมคนอะไรทำอะไรก็ดีไปหมดใช่ไหมครับ พอคนที่มันไม่ดีมันไม่อยู่ไม่ถูกจุดเองเนี่ยทำผิดนิดเดียวนี่คือโดนลงโทษตายเลยนะครับแหมต้องยอมรับจริงๆนะว่าตอนนี้ Alphabet นี่คืออยู่ในสถานะที่สุ่มสี่สุ่มห้าจริงๆ และความพิเศษของ Bing ตัวนี้ที่ไปผสมผสานกับ ChatGPT นะครับ Microsoft หัวหมอมากๆ ใครต้องการที่จะใช้ Bing ที่มีการรวม service กับ ChatGPT คุณต้องใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของ Microsoft ตัวใหม่เท่านั้นนะครับ ที่ชื่อว่า Edge และตอนนี้เว็บเบราว์เซอร์ตัว Edge ตัวนี้กิน Market Share เรื่อยๆ มาเรียงๆ กิน Market Share มาแล้ว เจ็ด ไตรมาสติดนะครับ แล้วสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้ถ้าคุณอยากจะใช้ Bing ที่มี ChatGPT นั้น คุณต้องต่อคิวนะครับ แหม สมัครอย่างเดียวแล้วจะใช้เองเนี่ยไม่ได้นะครับ คุณต้องรอให้เขาเองเนี่ยถึงคิวคุณก่อน คุณถึงจะดาวน์โหลดตัว Bing ChatGPT นี้มาใช้งานได้ เป็นยังไงล่ะครับ การตลาดแยบยลไหมครับ อย่างเป็นผมเองเนี่ยเห็นมาคนต่อคิวเยอะๆแบบนี้ แล้วดูเหมือนกับว่าไม่ต้องไปต่อคิวจริงๆเนี่ยก็ต้องสมัครสิใช่ไหมครับ เพื่อจะเอามาใช้จริง ซึ่งสิ่งที่ Google ต้องกังวลนะครับ อีก สอง เรื่องก็คือ ฐานลูกค้าของบริษัท Microsoft นี้ใหญ่มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าดูจากจำนวนคนที่ใช้ Microsoft Office ทั่วโลกรวมถึง Windows Operating System เองเนี่ย คิดรวมกันคือประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้าน User เลยนะครับ และถ้า User ต่างๆ เหล่านี้เองเนี่ยหันมาใช้ Microsoft Edge ซึ่งเป็นเว็บเบราว์เซอร์กันเพิ่มขึ้น Google Chrome มีแนวโน้มเหนื่อย แล้วก็เหนื่อยจริง ๆ นะครับ นอกจากนั้นไม่พอ Margin จากเดิมอัตรากำไรของบริษัท Google Alphabet นี้ที่อู้ฟู่อาซามาก ๆ เกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในฝั่ง Operating Margin นี้ ถ้าจำเป็นนะครับ ต้องเอา เอ ไอ พวกนี้มาแข่งเนี่ย ต้นทุนที่อยู่เบื้องหลังของการ Search แล้วให้คำตอบกับพวกเรา มันจะสูงขึ้นนะครับ บางสำนักข่าวรวมถึงสำนัก Research เองเนี่ยมีการประเมินออกมานะครับว่าต้นทุนของการที่ใช้ในฝั่งของ เอ ไอ Chat พวกนี้เพื่อมาตอบคำถามพวกเรา สูงกว่าการ Search ทั่วไปถึง หก และ เจ็ด เท่าเลยเนี่ยครับ แน่นอน Margin ถูกกระทบ Volume อาจจะหาย ลูกค้าอาจจะเสีย Alphabet Google นี้เหนื่อยจริง ๆ ซึ่งเหนื่อยขนาดไหนเองเนี่ย ผมอยากจะให้ไฮไลท์ดูชาร์ตอันนี้นะครับ เป็นชาร์ตที่ทางผู้บริหารบริษัท Microsoft ได้มีการโชว์ในตอนช่วงสาธิตเนี่ยครับ เป็นชาร์ตที่เลียนแบบตอนที่ Steve Jobs ได้ประกาศเปิดตัว iPhone ครั้งแรกปี สองพันเจ็ด ชาร์ตตอนนั้นที่ Steve Jobs ใช้เองเนี่ยคือจะพูดถึงความสามารถของ iPhone เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดหลาย ๆ มุม และเชื่อว่า iPhone เองเนี่ยสุดทุกมุมนะครับ ตอนนี้ Microsoft เอา Bing เนี่ยมาเทียบแบบนั้นแล้วนะครับ ติดตามมาดูนะครับว่า Bing จะไปได้ไกลขนาดไหน แต่ที่แน่ ๆ อย่าเพิ่งนอนใจไปนะครับ Microsoft เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าไปดูติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ Machine Learning นี้ Google Alphabet เนี่ยเขาเตรียมการมาก่อน แล้วเขาเป็นที่ หนึ่ง มาตลอดทางนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ไปความชัดเจนของการเอา เอ ไอ Service Google จะเอาเข้ามา blend ได้อย่างราบเรียบ และไม่กระทบนะครับ เพียงแต่ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะ showcase ออกมาแล้วมันแป๊กเท่านั้นเอง เพราะเตรียมตัวไม่ทันนะครับ แต่ Microsoft เขาเตรียมตัวมาดีกว่า ประเด็นถัดมานะครับเข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปนี้แล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้มีการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ พวกนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้มีแค่ ChatGPT นะครับ จริง ๆ แล้วมันมาอยู่กับเราแล้ว แล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนโลกจริง ๆ จนถึงพฤติกรรมของมนุษย์หลาย ๆ มุมนะครับ ขอเริ่มจากบริษัท OpenAI ก่อนเนี่ยครับ ตัวที่เป็นข่าวคือ ChatGPT ใช่ไหมครับ เราพิมพ์เข้าไปเพื่อต้องการคุยกับเขาและได้คำตอบอะไรบางอย่าง แต่จริงๆบริษัทนี้เองเนี่ยมีอีก สอง การบริการที่เด็ดมากๆ ไม่แพ้กันนะครับ การบริการแรกคือการจำลองภาพเนี่ยครับชื่อบริษัท DALL-E นะครับเราพิมพ์เข้าไปนะครับว่าเราอยากได้ภาพอะไรนะครับมันสามารถ generate ภาพออกมาได้สวยงาม และดูเหมือนกับว่าทำมาจากมือมนุษย์เนี่ยครับมันเด็ดขนาดนั้นเลยนะครับไม่ว่าคุณจะพิมพ์เข้าไปว่าอยากจะได้ภาพแมวอ้วนๆ ผิวสีนี้ ขนสีนี้ หางสั้น มันสามารถที่จะให้ภาพแบบนี้กับคุณตามที่พิมพ์เข้าไป ในคำสั่งได้ และอีก service หนึ่งของ OpenAI ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการทำเสียงให้เป็นเสียงมนุษย์เนี่ยครับ ชื่อ Whisper ฟังแล้วอู้หูโอ้โหเลยนะครับ ใครก็ตามเองเนี่ยณตอนนี้ที่ต้องการที่จะให้ เอ ไอ พูดแทนเราเองเนี่ยทำได้แล้วนะครับ อัดเสียงตัวเองเข้าไป เอ ไอ มันจะจำนะครับว่าเสียงเรามีโทนแบบนี้ น้ำหนักสูงต่ำแบบนี้ และหลังจากนั้นเราแค่ป้อนข้อความไปเนี่ยครับ ข้อความเหล่านั้นจะถูกพูดด้วยน้ำเสียงที่เราต้องการให้มันเป็น คราวนี้เรามาต่อจิ๊กซอว์กันดูนะครับ ว้าวแบบเปิดตู้มกันแน่นอนนะครับ ตอนนี้พิมพ์อะไรเข้าไปเนี่ยมันคุยกับเราแล้วใช่ไหมครับ ภาพเริ่มมาแล้วนะครับ อยากให้หน้าตาเป็นอย่างไรทำได้หมด เสียงเลียนแบบเหมือนคนเดี้ยเลยนะครับ ทั้งสำเนียงและวิธีการพูด พูดง่ายๆก็คือมันสามารถเข้ามาเติมเต็มและแทนที่คนในรูปแบบของดิจิทัลได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ นี่คือ เอ ไอ จากบริษัท OpenAI เท่านั้นไม่พอนะครับ จริงๆแล้วมีการให้บริการจากบริษัทอื่นๆเองเนี่ยอยู่ในตลาดตอนนี้เยอะพอสมควรนะครับ ขอเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ชื่อว่า ChatGPT นะครับ นี่คือเลียนแบบ ChatGPT นะครับ แต่ก็คือแมวอย่างเดียวนะครับ คืออะไรก็ตามที่เราพิมพ์เข้าไปเองเนี่ยสิ่งที่เขาจะตอบกลับมาคือเมียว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 อันนี้คือขำๆกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เข้าเรื่องนะครับ มีหลายบริการที่น่าสนใจมากๆนะครับ เอามาที่อันแรกก่อนเลย Midjourney อันนี้คล้ายๆกับ DALL-E ของ OpenAI นะครับ พิมพ์คำเข้าไปเนี่ยครับว่าเราอยากจะได้ภาพอะไร มันสามารถให้ภาพแบบนั้นคืนกลับเรามาให้เราเลือกได้ ถัดมานะครับของ NVIDIA ชื่อ NVIDIA Broadcast อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับการประชุมออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่มองกล้อง เราจะไม่มองกล้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ NVIDIA Broadcast ตัวนี้ทุกๆ ครั้งที่ผมไม่มองกล้องนี้ ตัวโปรแกรม เอ ไอ นี้มันจะทำให้เหมือนกับว่าผมมองกล้องตลอดเวลาเนี่ยครับ เด็ดขนาดนั้นเลยเลยครับแหมเจ๋งจริงๆ ถัดมานะครับของ Adobe ชื่อ Adobe Podcast ตัวนี้เป็นตัว Edit ในฝั่งของคำพูดไม่พอนะครับ มันสามารถทำให้เสียงของเราเองเนี่ยคุณภาพดีขึ้นแบบที่ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนดีๆเนี่ยครับ ตัดเสียงรบกวนโดยรวม ตัดคลื่นอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วจะไม่รื่นหู เจ๋งไหมครับ นี่ของ Adobe ถัดมานะครับ Synthesia ตัวนี้เป็นการจำลองภาพเสมือนจริงเหมือนคนทั่วไปเลยเนี่ยครับ ขยับปากขยับหูขยับคิ้วเองเนี่ยเหมือนกับว่าเราคุยกับคนจริงๆ ใกล้เคียงกับที่ทาง DALL-E เขาก็ทำอยู่ในฝั่ง OpenAI นะครับ แล้วสุดท้ายที่หยิบมาก็คือจากบริษัท Resemble dot เอ ไอ ตัวนี้ทำเรื่องเสียงคล้ายๆกับ Whisper ของ OpenAI นะครับ ก็กลับมาเนี่ยครับ ณ ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ลุ่มๆดอนๆนะครับ ซึ่งถ้าดูจากเทรนด์ของเทคโนโลยีเหล่านี้เองเนี่ย ปะติดปะต่อมันออกมาเหมือนกับว่า เอ ไอ นี้คือใกล้ตัวมากๆ และใกล้ตัวขึ้นไปเพื่อจะมาแทนที่ความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยครับ มีบทสัมภาษณ์อันนึงนะครับของทาง Sam Altman คนนี้คือ Co-founder และ ซี อี โอ คนปัจจุบันของบริษัท OpenAI เนี่ยครับ ตัวที่เป็นตัวป่วน แล้วไปจับมือกับ Microsoft ให้พวกเราเนี่ยครับ สิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง น่าสนใจมากๆนะครับ เขาให้การตอบคำถามเองเนี่ยจากพิธีกร พิธีกรถามว่าอะไร จะเป็นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั่วไปมากที่สุดหลังจากนี้จากเทคโนโลยี เอ ไอ แซม อัลแมนนี่คือตอบแบบนิ่งๆ สบายๆ ชิลๆเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาอายุ สามสิบเจ็ด นะครับ และความเด่นของเขาก็คือเป็นคนที่ drop out จากมหาลัยสแตนฟอร์ดด้วยนะครับ เหมือนกับ tech guru หลายๆ คน เขาตอบก็คือว่าปัจจุบันนี้อาจจะเห็นเพียงแค่ว่า เอ ไอ ให้คำตอบกับคำถามเท่านั้นง่ายๆ เรียบเรียง ร้อยเรียง ออกมาเป็นข้อสรุปจากข้อความไปจนถึงบทความขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่มนุษย์ทุกคน underestimate หรือประเมินต่ำไปเองเนี่ยก็คือไม่แน่นะครับ เอ ไอ อาจจะถึงจุดหนึ่งที่สามารถมีความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวของมันเอง โอ้โห ว้าวไหมครับ ติดตามมาดูเลยนะครับ ผมว่าอนาคตเนี่ยดูสนุกและน่าจะตื่นเต้นมากๆ จากเทคโนโลยีอันนี้ที่ เอ ไอ เข้ามาแทรกซึมชีวิตของมนุษย์ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมขอปิดท้ายสัปดาห์นี้นะครับ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากๆ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับจากประวัติศาสตร์ที่เราเห็นกันมาหลายสิบหลายร้อยปีมานี้ การทำนายอนาคตจากเรื่องของเทคโนโลยีเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับ และพอมาถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยมองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่าคำทำนายเหล่านั้นเป็นเรื่องตลกทั้งหมดนะครับ ก็ออกตัวประมาณนี้ก่อน แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังและพิจารณาเพิ่มเติมมีประมาณนี้เลยนะครับ มนุษย์เราต้องแลกกันระหว่างความสะดวกและความส่วนตัว ซึ่งการมาเยือนของ เอ ไอ นี้จะให้มันฉลาดได้ เราต้องละทิ้งความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะครับ ถัดมาความปลอดภัยกับ regulation หรือนโยบายที่จะเข้ามาครอบการใช้งานของ เอ ไอ นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง ด้วยการที่ เอ ไอ มันเหมือนคนและมันฉลาดมากๆแบบนี้เองเนี่ยอาจจะเห็นการเอา เอ ไอ มาใช้ในทางที่ผิดก็เป็นได้นะครับ และปัจจุบันนี้มันมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ยังไม่เอื้ออยู่ และคำถามมันเริ่มปูดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวที่ผมขออนุญาตโชว์มาให้ดูนี้คือการสร้างสรรค์งานศิลปะจาก เอ ไอ เนี่ยครับ โดยสิ่งที่ เอ ไอ สร้างงานศิลปะมานี้ก็มาจากสิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปให้มันสร้างเนี่ยครับ โดยมี reference หรือว่าแบบอ้างอิงตามชื่อศิลปิน และโทนของงานเหล่านั้นแยกออกไหมครับ ว่าภาพไหนเป็นภาพที่มนุษย์วาดจริงๆและภาพไหนเป็นภาพที่ เอ ไอ เป็นคนวาดขึ้นมา ต้องบอกว่าดูได้ยากมากเลยนะครับ สำหรับคนนอกวงการงานศิลปะอย่างผม ความแปลกก็คือว่างานสร้างสรรค์จาก เอ ไอ นี้ไม่มี copyright ไม่มี patent นะครับ คนที่พิมพ์เข้าไปและ เอ ไอ generate ภาพเหล่านี้ออกมาเนี่ย สามารถเอางานพวกนี้ไปขายต่อได้นะครับ แต่ด้วยการที่งานบางงานเนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าเข้าไปลอกเลียนแบบต้นฉบับของศิลปินนั้น แปลงพู่กันวิธีโทนการไล่สีเหมือนกันแบบคือไม่ควรจะเอามาเป็นเจ้าของด้วยตัวเองได้เนี่ยครับ อันนี้เป็นคำถามเชิงกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า แล้วสัปดาห์นี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยโค้ดสวยๆ ของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ Neil deGrasse Tyson คนนี้คร่ำหวอดมากๆนะครับ ในช่วงนี้ใครก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องอวกาศเนี่ยเขาสามารถให้คำตอบได้ง่ายๆ และก็สนุกด้วย สิ่งที่ทาง Neil Tyson ได้พูดก็คือ สาเหตุที่นักเรียนโกงข้อสอบนั้นก็อาจจะมาจากการที่โรงเรียนให้ความสำคัญกับการให้เกรดมากกว่าการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้นะครับ แหม เช่นกันครับ ChatGPT อาจจะมาช่วยคุณตอบข้อสอบได้ ตอบการบ้านได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้เลย คุณค่าของคุณก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ Around the Globe จบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และถ้าเกิดกดกระดิ่งเองเนี่ยยิ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรา มันก็จะไปขึ้นฟีดหน้าแรกของ YouTube App ของทุกท่านนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile